สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Handuro Thailand นะคะ เรามีนโยบายที่จะมาสอนลูกค้าและก็ตัวแทนจำหน่ายเราสำหรับปั๊มน้ำวิธีการเคลมแล้วก็บริการหลังการขายว่าเราจะเคลมยังไงเรามีขั้นตอนการสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการส่งต่อให้ช่างบอสเป็นการสอนเทคนิคให้เราต่อนะคะ
ครับในส่วนถัดมานะครับหลังจากที่แกะสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะได้ไปนะครับก็จะมีใบคู่มือนะครับใบคู่มือนะครับจะมีตัว QR code นะครับเป็นวันที่ผลิตนะครับของสินค้านะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับคู่มือนะครับตรงนี้นะครับจะเป็น Error Code ต่างๆนะครับ หน้าตาใบรับประกันนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ส่งใบรับประกันนะครับวิธีที่1นะครับ add ไลน์ handuro นะครับ TH เข้ามานะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับ handuro มีแอดด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับลูกค้านะครับเขียน ชื่อ นะครับลงตรงนี้นะครับที่อยู่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็รหัสของเครื่องนะครับดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ รหัสของเครื่องนะครับวันที่ผลิตนะครับ นี่ครับจะเป็นตัวนี้นะครับ serial หรืออีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับเขียนตามนี้ลงไปนะครับเลข serial ลงไปได้เลยนะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ต้องเขียนนะครับแกะนะครับ QR code แปะได้เลยครับผมวิธีง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ วันที่ซื้อนะครับ ตรงนี้วันที่ซื้อ แล้วก็วันที่หมดอายุนะครับก็คือ2ปีนะครับนับจากวันที่เราซื้อลงไปนะครับ เขียนเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้านะครับถ่ายส่งมาที่ Line @handuro Thailand นะครับเพียงเท่านี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นของการเขียนใบรับประกันนะครับ โอเคครับ ผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนและการดูวิธีการ รับประกันสินค้านะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับกดพิมพ์ค้นหานะครับ Handuro Thailand นะครับ เข้าไปที่เว็บนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับเกี่ยวกับข่าวสารนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอเกี่ยวกับเงื่อนไขการรับประกันนะครับแล้วก็ตัว ใบรับประกันนะครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็นที่อยู่จัดส่งสินค้านะครับ โอเคครับแล้วมาขั้นตอนต่อไปนะครับมาถึงตอนที่เราใช้สินค้าไปแล้วนะครับสินค้าเกิดความเสียหายนะครับหรือต้องการส่งซ่อมส่งเคลมสินค้านะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับแอดมินจะคอยให้คำปรึกษาให้นะครับหลังจากที่เราปรึกษากับแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถส่งสินค้ามาที่โรงงาน Handuro เลยนะครับสำหรับ การส่งสินค้านะครับก็จะส่งขึ้นตามที่อยู่ตรงนี้ นะครับ สินค้ามาถึงบริษัท handuro นะครับจะมีแอดมินนะครับ งานซ่อมงานบริการหลังการขายนะครับโทรติดต่อกลับไปหาลูกค้านะครับ แจ้งอาการแล้วก็แจ้งสถานะว่าสินค้าถึงแล้วนะครับ ครับหลังจากที่ช่างประเมินอาการนะครับแล้วก็ตกลงซ่อมนะครับ หากสินค้าอยู่ในการรับประกันนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับว่าซ่อมฟรีนะครับเคลมฟรีในสินค้าตัวนั้นนะครับที่เสียไปหาก สินค้านะครับไม่ได้อยู่ในการรับประกันนะครับ ทางช่างนะครับก็จะแจ้งไปว่าสินค้าไม่ได้อยู่ในรับประกันนะครับอาจจะต้องมีการ เสียค่าใช้จ่ายนะครับในการซ่อมครั้งนี้นะครับ พอตกลงซ่อมเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาซ่อมนะครับไม่นานนะครับเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับวันถัดไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบแล้วก็ส่งกลับนะครับ สินค้านะครับรอรับได้เลยนะครับ 1-2 วันเท่านั้นนะครับ
ไงบ้างคะวันนี้เราได้จบการสอนสำหรับการเรียนรู้วิธีการเคลมแล้วก็การเคลมสินค้าบริการหลังการขายแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมซื้อสินค้าของเรานะคะ Handuro Thailand ที่หนึ่งในใจคนไทยเท่านั้นค่ะ